พลเรือโทกาบ
เนาะ
เจอพวกกลุ่มหมวกฟางแล้วกำลังจะออกเรือครับจากเกาะสุสานเรือที่ชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ครับ
งั้นก็รีบไป ทั้งหมดขึ้นเรือครับ
ครับ
พลเรือโทครับที่พวกผมบอกลากับพวกคุณลูฟี่อย่างสนิทสนมเป็นเรื่องที่น่าอับอายจริงๆครับ
ไม่บอกเจ้าเซงโงคุมันนอน เพราะมันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเราถึงต้องกลับมาที่นี่อีกรอบ ทำเป็นอวดเบ่ง
ก็คุณเล่นไปพูดใส่ไว้ทากสื่อสารว่าเพราะเป็นหลานตัวเองนี่นะ
โนหูนะหูปากไปไอเด็กเมื่อวันซืน
ว่าว่าแต่พลเรือเอกอยู่ตรงนี้มันจะดีล่ะครับ
ก็ฉันขี้เกียจปั่นจักรยานกลับนี่นะเอาเถอะฉันไม่เข้าไปยุ่งหรอก
เอ่ออยู่ต่อหน้าศัตรูทำแบบนั้นเกรงว่าจะมีปัญหาหนักครับ